สบายดี สวัสดีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องมดดำสาวลาวใต้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มดดำก็สิมาเว้าเรื่อง ครั้งแรกมดดำได้มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย หรือว่าครั้งแรกมดดำได้มาเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็สิมาเว้าถึงว่าได้มาจั่งใด มากับไผ คือจั่งได้มาเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะจ้ะเนาะ มดดำมากับญาติเนาะจ้ะเนาะ มากับญาติ มากับพี่น้องนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ มากับพี่น้องครั้งแรกๆก็คือมากับพี่น้อง พี่น้องเพิ่นเคยได้มาเฮ็ดงานอยู่พี้หลายปีแล้วเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือมากับเพิ่น มากับเพิ่น มาอยู่นำเพิ่นจั่งซี้นะ เพิ่นพามา คือมากับเพิ่นทุกอย่าง คืออยู่กับเพิ่นทุกอย่าง มากับเพิ่น เพิ่นพามา เพิ่นแนะนำงานให้เฮ็ด เพิ่นแนะนำทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยู่ห้องนำเพิ่นพร้อม มาครั้งแรกก็มานำเพิ่น แล้วก็เพิ่นก็ให้อยู่ห้องนำเพิ่น ก็เพิ่นก็มีงานเฮ็ดอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นมาก่อนมดดำอยู่แล้ว แล้วก็ครอบความทุกข์น่ะเนาะพี่น้องเนาะ ครอบความจน ก็จั่งได้ดิ้นรนมาฮอดพี้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ มาครั้งแรกก็คิดฮอดแม่ คิดฮอดพ่อเนาะพี่น้องเนาะ บ่เคยจากบ้านมาจักเทื่อเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ก็เป็นแบบสะลึมสะลือเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มาเฮ็ดงานนำเพิ่น มาอยู่นำเพิ่น เพิ่นก็เลยมื้อแรกเพิ่นก็เลยพาแบบไปซอยงานเพิ่นเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ มดดำยังบ่ทันได้งานเฮ็ดเนาะ ก็ไปซอยงานเพิ่น ก็ไปเจอคนไทยคนหนึ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ ที่ใจดีกับสาวมดดำ เพิ่นก็เลยว่า สงสารเด็กน้อยคนนี้เด้ อีโตนเด็กน้อยคนนี้เด้ รับมาเฮ็ดงานนำก่อน เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นก็เลยถามญาติของสาวมดดำว่า มดดำน่ะได้งานเฮ็ดแล้วไป ญาติเพิ่นก็เลยว่ายังบ่มีงานเฮ็ดอยู่จ้า ก็ยังว่าสิไปหางานหยังให้เฮ็ดอยู่เนาะจ้ะเนาะ ช่วงนั้นก็หางานยากเนาะจ้ะเนาะ สาวมดดำก็ยังบ่ทันได้ใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ช่วงแรกๆสาวมดดำมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยหรือว่าอยู่กรุงเทพฯ สาวมดดำอายุ 17 ปี ยังบ่เคยห่างกับพ่อกับแม่อยู่เนาะจ้ะเนาะ ก็มานำญาติเนาะจ้ะเนาะ มาแล้วเพิ่นก็ให้ลงไปซอยงานเพิ่น เพิ่นเฮ็ดร้านอาหารพี่น้อง เฮ็ดร้านอาหารน้อยน้อยดอกจ้ะ ก็บ่ ร้านบ่ได้ใหญ่โตอิหยังดอกเนาะจ้ะเนาะ ก็เว้าบ่ชัดเจนหรือว่าเว้าแบบข้องๆคาๆก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็เลยพาลงไปซอยงานเพิ่น เถ้าแก่เพิ่นก็เลยว่าได้งานเฮ็ดแล้วไป เป็นตาอีโตน เป็นตาสงสาร ก็ในความแบบสาวมดดำก็ยังน้อย บ่เคยมาไทย บ่เคยมากรุงเทพเนาะจ้ะเนาะ ในความรู้สึกเพิ่นก็ เพิ่นคือเห็นเราครั้งแรก เพิ่นก็คือใจดีกับเราแท้ อิหยังประมาณเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ให้ไปซอยงานเบิดมื้อ มื้อนั้นเบิดมื้อเลย แล้วเพิ่นก็ให้กินข้าวนำเพิ่นโน่นนี่นั่น แล้วมื้อที่สองมาเพิ่นก็เลยบอกว่า บอกนำญาติสาวมดดำว่า ให้น้องมาเฮ็ดงานได้เลย เพิ่นสิรับเลยจั่งซี้เนาะ เพิ่นอีโตน เพิ่นว่าเพิ่นอีโตน เพิ่นบ่อยากให้ไปหางานเฮ็ดบ่อนใหม่จั่งซี้นะ ในนามแบบคิดอยู่แล้วว่าสิไปเฮ็ดงานหยังเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ คือเห็นแบบญาติพี่น้องแบบคนบ้านเดียวกันน่ะ เพิ่นมากรุงเทพหรือว่ามาประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิแบบ มีไม้มีมือว่าซี้นะซะเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่แบบว่าอยู่บ้านบ่ค่อยมีอิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ มากรุงเทพเพิ่นก็สิมีไม้มีมือ มีแบบ มีเงินโอนกลับบ้านให้พ่อให้แม่ ก็สิได้อยู่ดีกินดีแหน่ สาวมดดำก็เลยคิดอยากมาเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าอยู่บ้านก็ครอบครัวมดดำก็บ่ถึงขั้นสิว่าดีเนาะจ้ะเนาะ ก็มีแค่กินแค่ใช้เล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ บ่ถึงขั้นว่าดีเลยเนาะจ้ะเนาะ ก็สาวมดดำก็ตัดสินใจมาเฮ็ดงานกรุงเทพเนาะจ้ะเนาะ ก็มานำเพิ่น เพิ่นก็ใจดีรับสาวมดดำเฮ็ดงานนำ เพิ่นก็เริ่มแรกเพิ่นก็ให้เงินเดือน 9,000 เนาะจ้ะเนาะ ถือว่าเพิ่นก็ให้หลายอยู่ สำหรับมดดำ มดดำก็คิดว่ามดดำได้หลายเนาะจ้ะเนาะ หลังจากที่แบบอยู่บ้านบ่ค่อยมีรายได้หยังเลยจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง พอได้ขึ้นมากรุงเทพได้เงินเดือนเดือนหนึ่ง 9,000 ซึ่งว่ามันเป็นเงินลาวเรามันก็หลายเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนั้นเนาะ ช่วงนั้นก็ประมาณแบบ 1,000 ก็ได้แบบบ่ค่อยหลายดอกจ้ะ แต่ว่าก็ถือว่าได้อยู่เนาะจ้ะเนาะ ก็เฮ็ดงานเดือนแรกก็โอนเงินไปให้แม่ 9,000 เลยเดะจ้ะ มาเฮ็ดงานเดือนแรกโอนเงินให้แม่ 9,000 เลยเด้อจ้ะ สัญญากับเจ้าของว่า กูมากรุงเทพกูต้องให้พ่อให้แม่กูได้อยู่ดีกินดี คิดจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าความฝันนั้นก็เป็นจริงนิดนึง นิดๆ แต่บ่หลายจั่งซี้นะจ้ะ พอเฮ็ดงานเดือนแรก มดดำได้เงินเดือนเดือนแรก มดดำก็โอนให้กลับบ้านให้แม่เบิดเลยเดะจ้ะ 9,000 มดดำก็กินแบบ พอเฮ็ดงานนำเพิ่นร้านอาหารเนาะจ้ะ เพิ่นก็สิให้กินข้าวกินน้ำนำเพิ่น ตอนเช้าเพิ่นก็ให้ไปกินข้าวนำเพิ่นเนาะจ้ะ เฮ็ดงานแล้วก็กินข้าวนำเพิ่น ตอนเที่ยงก็กินข้าวนำเพิ่น คือตอนเย็นจั่งซี้นี่ เราปิดร้านจั่งซี้นี่แบบ กับข้าวมันขายบ่เบิด เป็นพวกไก่ย่าง พวกไก่ทอดจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็สิให้เอาขึ้นมากินอยู่ห้อง มดดำก็สิกินจั่งซั้น คือบัดนี้ก็สิมีแบบพวกทิป พวกลูกค้าคนใดที่เพิ่นแบบอีโตนหมู่เรานะเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ อีโตนสงสารสาวมดดำ สาวมดดำก็เป็นเด็กน้อยบ่จักหยังดอกจ้ะ เฮ็ดซื่อๆตาซะอยู่เนาะ เฮ็ดงานเพิ่นอีโตน เพิ่นก็เลยให้ทิปมื้อละ 100 200 จั่งซี้นะจ้ะ ก็พอได้ไป แล้วก็เฮ็ดอยู่นั่นเนาะจ้ะเนาะ อยู่นำญาติบ่โดนแล้วก็ย้ายออก หนีจากญาติเนาะจ้ะเนาะ หลังจากนั้นสาวมดดำก็หนีจากแถวนั้นเลยเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องเนาะ ก็ไปอยู่บ่อนอื่นจั่งซี้นะ ก็ถือว่าดีเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าดี ถือว่าเป็นโอกาสดีของสาวมดดำที่ได้มาประเทศไทย หรือว่าที่ได้มาอยู่กรุงเทพ มาครั้งแรกก็มีแบบคนไทยผู้ใหญ่คนหนึ่ง เพิ่นอุปถัมภ์ใจดีกับสาวมดดำ อุตส่าห์รับสาวมดดำมาเฮ็ดงาน ทั้งๆที่เพิ่นน่ะก็มีลูกน้องอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็อีตนสงสารสาวมดดำ ก็เป็นความโชคดีของสาวมดดำที่บ่ต้องได้ไปตะล่อนตะล่อนหางานเฮ็ด ปกติหางานก็สิยากเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ แต่ช่วงนั้นมาเพิ่นก็รับเฮ็ดงานทันทีเลย ภายในมื้อหนึ่งไปช่วยงานเพิ่น มื้อสองเพิ่นก็รับเข้าเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ให้กินเงินเดือนปกติเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นความโชคดีของสาวมดดำที่ได้มาพ้อผู้ใหญ่ใจดีอยู่ประเทศไทยหรือว่าอยู่กรุงเทพ ถ้าว่าซั้นก็มดดำก็คือสิแย่เนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า อยู่แถวนั้นห้องก็ต้องหาห้องก็ต้องเช่าช่วยเพิ่น เพิ่นเป็นญาติก็จริงเนาะจ้ะเนาะพี่น้องอยู่นำเพิ่นก็ต้องเช่าห้องช่วยเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ยามเฮ็ดงานก็คือเฮ็ดงานจั่งซี้นะจ้ะ อีกอย่างเพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลาพามดดำไปหางานเนาะช่วงมาแรกแรกเพราะว่าเพิ่นก็ต้องเฮ็ดงานของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของสาวมดดำหลายเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มดดำก็สิมาเล่ามาเว้าเรื่องประสบการณ์การมากรุงเทพครั้งแรกเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ถ้าคลิปต่อไปสาวมดดำสิเว้าถึงการทำงาน การแบบมาอยู่กรุงเทพมันเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าสาวมดดำมาครั้งแรกนั้นมดดำก็สิได้เว้าไปแล้วเนาะจ้ะเนาะได้มากรุงเทพก็นำญาติเนาะจ้ะเนาะมานำญาติเนาะจ้ะเนาะพี่น้องพามาเนาะจ้ะเนาะ แล้วนั้นเอาไว้คลิปต่อไปถ้าผู้ใดอยากฟังสาวมดดำเล่าเรื่องของการเป็นอยู่อยู่ประเทศไทย การกินอยู่การทำงานการโน่นนี่นั่นอยู่ในประเทศไทยสาวมดดำอยู่จั่งใดกินจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็คอมเมนต์เข้ามาในใต้คลิปนี้ได้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องแล้วสาวมดดำสิมาเล่าเรื่องให้ฟังเนาะจ้ะเนาะแต่สำหรับคลิปนี้ก็เล่าส่ำนี้ให้ฟังก่อนเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดอยากฟังต่อไปอีกก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิมดดำก็สิขอตัวลาไปส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวมดดำนำแหน่เด้อจ้าเด้อฝากเป็นกำลังใจให้นะฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้าเด้อฝากเป็นกำลังใจให้สาวมดดำแหน่กดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปของสาวมดดำเนาะจ้ะเนาะสบายดีสวัสดีจ้าบ๊ายบาย